สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้นะคะแอดเมย์ก็ได้มาร่วมงานพิธีนะคะ ทำบุญนะคะครบรอบ 36 ปีวันตายของหลวงปู่เส็งนะคะ หลวงปู่เส็งนะคะ เกจิอาจารย์ดัง ที่วัดบางนานะคะ เพื่อนๆค่ะ
กราบพระพร้อมๆกันนะครับ
งานวันนี้ก็ มีพิธีทางสงฆ์นะคะ แล้วก็มีโรงทานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็โรงทานก็ เรียบร้อยนะคะ ไปตั้งแต่ช่วงเช้าสายๆนะคะ ก็หมดแล้วตอนนี้ก็ ใกล้จะ 11 โมงแล้วเนาะพระก็ลง11 โมงนะคะพระก็ลงนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการ ฉันเพลนะคะ เลี้ยงเพลพระนะคะ บนศาลาการประเรียนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ อาจารย์เสงนะคะ ก็เป็นเกจิอาจารย์ดังนะคะ ของวัดบางนาท่านก็มรณภาพไป ครบรอบ 36 ปีนะคะ วันนี้ก็เป็นการทำบุญนะคะทำบุญนะคะ กระดูกไม่ได้กระดูกนะคะ เพราะว่า หลวงปู่เสงเนี่ยค่ะยังมีสังขารนะคะที่ เก็บไว้ที่หอนะคะ ด้านหน้าทางเข้าวัดนะคะ ก็เป็นโลงแก้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครอยากมาชมนะคะ ก็ที่วัดบางนานะคะ สามารถมากราบร่างนะคะ หลวงปู่เสงนะคะ หลวงปู่เสงที่วัดบางนานะคะสามโคกปทุมธานีได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ วันนี้แอดเมย์ก็มาร่วมพิธีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนศาลาพระท่านก็สวดอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เสียงดังมากเลยนะคะ ในทั้งข้างล่างแล้วก็ด้านบนศาลานะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวแอดเมย์ก็ จะพา รอบๆนะคะ ข้างล่างก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ลงทานนะคะ มีลงทานด้วยนะคะ ภายในบริเวณนะคะ ก็ลงทานตอนตั้งแต่ช่วงเช้าแอดเมย์มาถึงตอนช่วง9 โมงก็ยังไม่ได้เริ่มทำคลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ลงทานก็บางร้านก็หมดนะคะ เก็บร้านกันไปบ้างแล้ว ก็มีส่วนก็หลากหลายนะคะ ก็มีกระเพาะปลานะคะ กระเพาะปลามีอยู่2 ร้านนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูแอมเมย์ลองชิมหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างอร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ชิมหอยทอดนะคะ หอยทอดเมื่อตอนช่วงเช้าคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจางๆแล้วนะคะ ก็มีนี่นะคะ มีตัดผมน่าจะฟรีนะคะ วันนี้เพื่อนๆค่ะ ก็อยู่บริเวณด้านข้างของศาลาการประเรียนนะคะ วัดบางนานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดเมย์ ก็ด้านนู้นนะคะ โรงทานเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินนะคะ ไปเลาะชมบรรยากาศตรงไหนดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ
สรณังคัจฉามิ
รอบๆนะคะนี่นะคะ หอยทอดนะคะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
หอยทอด
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เอ็นเมย์เพิ่งจะมาไปเมื่อวันก่อนเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ทราบว่าจะมีงานนะคะทำบุญนะคะ
ติยมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ทำบุญให้กับ สังขารนะคะ
มิ
ครบรอบ 36 ปีของหลวงปู่เส็งนะคะเอ็นเมย์ก็เลยมานะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ
ติยมปิ
ก็นี่นะคะ
ธัมมังสร
ที่เป็นท่าน้ำที่เอ็นเมย์ชอบมากๆเลยนะคะ
ณังคัจฉา มิ
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมากๆนะคะ แดดร้อนมากนะคะ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่คือตอนช่วงกลางวันนะคะ วันนี้ก็มีเรือโดงนะคะ เรือนำร่องนะคะ ก็
ติยม
เป็นเรือของบริษัทโชคชัยรุ่งเรืองนะคะนอนะคะนอโชคชัยรุ่งเรืองมาจอดอยู่นะคะ ก็เป็นเรือลากจูงนะคะลากจูง เรือสินค้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีวัดนะคะ หลายวัด
คัจฉามิ
นี่นะคะ มีเรือดูดทรายด้วยนะคะฝั่งนู้นนะคะนู้นด้านนู้นนะคะ รีบๆนู้นก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำประทุมธานีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เมซูมมานะคะ ซูมให้ไปดูมันอยู่ใกล้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะที่เอ็นเมชอบมาบ่อยๆนะคะ คือวัดบางนาแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ นี่นะคะ ตอนช่วงกลางวันนะคะ บรรยากาศช่วงกลางวันตรงนู้นก็จะเป็นบ้านนกนะคะ เป็นบ้านนกสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่นะคะ วัดบางนานะคะอำเภอบางโพเหนือนะคะ สามโคกปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ เอ็นเมก็จะพาไป เลาะนะคะ ชมบริเวณ โบสถ์นะคะ ก็สถานที่ที่ประดิษฐานสังขารของ หลวงปู่เส็งนะคะหลวงปู่เส็งนะคะ ก็ ตอนนี้ท่านละสังขารไปได้ที่ประมาณ36 ปีนะคะ วันนี้ก็ครบรอบนะคะทำบุญครบรอบ 36 ปีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็โรงทานก็เริ่มเก็บกันแล้วนะคะ เพื่อนๆตอนเอ็นเมมาโอ้ยแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ของกินเยอะแยะมากมายเลย ของ กินเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ยังมีเหลือเมื่อเช้านี้เอ็มเอก็ไม่ได้ทันแจกรูปนะคะ รูปของหลวงปู่นะคะ ก็ทำแจกนะคะ กับเชือกผูกข้อมือนะคะเพื่อนๆนี่
ขาปตังสมาธิยามิ
ก็มีคุณยายจะเอาของมาถวายนะคะ นี่นะคะ กุฏินี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็สังขาร หลวงปู่นะคะ จะประดิษฐานอยู่ที่ศาลาด้านหน้านี่นะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้นะคะศาลานี้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ก็ตรงนี้ก็เดินลอดนะคะ สรีระนะคะ เพราะว่าสรีระหลวงปู่นะคะ ประดิษฐ์ ตั้งอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ในโรงแก้วนะคะ เพื่อนๆค่ะด้านบนนะคะ ก็สามารถขึ้นไปแล้วก็หรือว่าไปกราบไหว้ได้นะคะ หรือว่าจะเดินลอดนะคะใต้กุฏินี้ก็ได้นะคะ ก็เป็น สังขารของหลวงปู่เส็งนะคะ จันทรังสีนะคะ อดีตเจ้าวาดวัดบางนานะคะตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ บรรยากาศโดย รอบๆนะคะของ บริเวณนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เอ็มเอเคยพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา แต่ไม่รู้ว่าจะบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เห็นนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ใต้ฐานพระพุทธรูปก็จะเป็นสถานที่สำหรับถวายสังฆทานนะคะเพื่อนๆค่ะก็อยู่ใต้นี้นะคะ นี้ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ ก็โบสถ์ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่สวยงามนะคะ สร้างในสมัยชาวมอญนะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยาหลังคาก็ยังเป็นกระเบื้องดินเผาเลยนะคะ ประตูสวยงามมากๆเลยนะคะ ประตูก็จิตรกรรมแบบสวยงามมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ถวายสังฆทานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถวายสังฆทานนะคะทำบุญวันเกิดนะคะทำอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วก็จะเป็นกุฏิด้านนี้นะคะเป็นด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สวยงามนะคะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะแอดเมย์ก็พาเดิน <laughs> รอชมรอบๆวัดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แอดเมย์ได้ มาร่วมในการทำบุญนะคะทำบุญ สังขารครบรอบละสังขารครบรอบ 36 ปีของหลวงปู่เส็งนะคะ จันทรังสีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เจ้าวาดคนเก่าของวัดบางนานะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดเมย์ก็ ต้องขอนะคะ จบคลิปลงคลิปนะคะ พามาเลาะนะคะ งานทำบุญนะคะ ครบรอบละสังขารครบรอบ 36 ปีนะคะ ของหลวงปู่เส็งนะคะ จันทรังสีไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ตอนนี้พระท่านก็สวดนะคะ สวด เขาเรียกอะไรอะ สวดอะไรนะคะ ที่สวดทำบุญนะคะ สวดทำบุญร่างที่ละสังขารไปแล้วของหลวงปู่เส็งอยู่นะคะ ก็เสียงดังมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็เอ็มเอก็ ต้องขอนะคะ จบคลิปลงคลิปนะคะ มาทำบุญนะคะ ครบรอบ 36 ปีการละสังขารของหลวงปู่เส็งจันทรังสีไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ